ยิมยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ทีบีเอ็มยิมครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งที่นั่น
มีคอปเตอร์มีชาติพยัคฆ์แล้วก็มีพระเลือดน้อย
ก็คือ อ๋อพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักเราปล่อยมามากี่กิโลครับ
หกสิบสอง
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็เครื่องครับ
อืมวันนี้เราเจอกับคัมภีร์เนาะ
ครับผม
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
โอ้โหสูงนะ
ครับผม
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ก็ไปเรื่อยๆก่อน
ต้องไปเรื่อยเนาะแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ฝีมือครับ
อืมแล้วของเรา
ก็ได้
อืม
เขาก็ได้
อืมแล้ววันนี้ก็ต้องไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
อย่างล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
ที่นี่นะวันนั้นเจอใคร
เดดิต
เป็นไง
ชนะ
ชนะคะแนนมา
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้น
วันนั้น วันนั้นปล่อยขึ้นไปต่อยร้อยยี่สิบแปด
อ๋อ แล้ววันนี้
วันนี้ร้อยยี่สิบหกครับ
เป็นเวทเราเลยปะ
ก็เวทเรา
อืมแล้วอย่างเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงมั่ง
ก็เกินอยู่จุดเจ็ด
เกินอยู่จุดเจ็ด
ครับ
อ๋อก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
อืมเราไฟต์นี้คุมมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณสี่ห้ากิโล
อืมเรา ต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบได้
หก อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ช่วยติดตามค่ายมวยทีบีเอ็มยิมด้วยแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย
เต็มที่แน่นอนนะ
เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมมากน้องชาย